สวัสดีค่ะ ร้านแสงทองอิเล็กทริกไบค์ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น SEB Life V2 นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ ทางร้านจัดโปรโมชั่นจะลดเหลือ 22,900 บาทค่ะ การใช้งานจะเป็นแบบ 3 ที่นั่งนะคะ เบาะนี้จะเป็นเบาะเด็ก เบาะคนขับ เบาะคนซ้อนนะคะ เราสามารถปรับทั้ง 3 เบาะให้เป็นเบาะเดียวได้นะคะ โดยการที่พับเบาะเด็กลงนะคะ หมุนเบาะคนขับ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นเบาะคนขับแบบที่นั่งเดียวนะคะ กล่องตัวนี้นะคะจะสามารถเก็บของได้ กล่องจะสามารถกันน้ำได้นะคะ การชาร์จไฟ 1 ครั้งนะคะ จะวิ่งได้ไม่เกิน 35-40 กิโลเมตร แบต 1 ลูกนะคะ ขนาด 12 โวลต์ 22 แอมป์ มอเตอร์ขนาด 48 โวลต์ 500 วัตต์ค่ะ ทางนี้ตัวนี้ร้านเรามีของแถมให้คือแหวนพลอยนะคะ มูลค่า 2,500 บาท หากคุณลูกค้าสนใจติดต่อที่ Line @sebbike นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0941469954 หรือเบอร์ทางร้านนะคะ 043-332-976 ค่ะ